เช้าวันฝนตกอากาศดีนะ เมื่อคืนเราเจอสิ่งไม่คาดฝันเกิดขึ้นที่เล้าไก่ ทำให้ไก่เราตายไป1ตัว และตอนนี้สิ่งนั้นยังอยู่ในเล้าไก่อยู่จากการสังเกตที่งูเข้ามา4ครั้งก่อนหน้านี้ งูจะมาตอนที่ฝนกำลังตก เข้ามาแต่ละครั้งเนี่ยก็จะกัดไก่หลายตัวนะครับ แต่ครั้งนี้เนี่ยเราเสียไก่1ตัวนะ เนื่องจากว่าน้องไก่ตัวเนี้ยเขาชอบนอนอยู่ใต้ถุนบ้าน ไม่ขึ้นบ้านนอน พองูเข้ามาก็ตรงไปหาน้องไก่เลยหลังจากนั้นก็โจมตีแล้วก็รัดหลังจากกินน้องไก่ไป1ตัวแล้วนะ งูมันก็จะเลื้อยไปทั่วกรงเลย คาดว่ามันคงจะหาไก่ตัวอื่นอีกนะครับ แต่มันหาไม่เจอ เนื่องจากไก่ตัวอื่นเนี่ยขึ้นไปอยู่บนบ้านหมดแล้ว สังเกตว่าในท้องมันจะป่องๆ แล้วมันพาน้องไก่ไปด้วยนะ เวลามันเลื้อยไปในกรง ตัวค่อนข้างยาวมากเลยนะตัวนี้เราสองคนตื่นประมาณ ตี 5:40 น.เพื่อไปช่วยไก่ที่เหลือที่อยู่บนบ้าน ตอนนี้มีไก่2ตัวกำลังจะลงจากบ้านแล้ว ตี 5:40 เราต้องไม่ให้ไก่ไปเจองูที่อยู่ใต้ถุน เป้าหมายคือเราต้องขังไก่ไว้ชั้นบน แล้วก็ให้งูเหลือมอยู่ชั้นล่างนะครับ อยู่ใต้ถุน ตอนนี้ ไปหยิบประตูบ้านไก่เพื่อจะนำมาปิดประตูช่องเล็กๆนะแล้วก็ขังไก่ไว้ชั้นบน หลังจากที่ขังน้องไก่ไว้บนบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เราก็ติดต่อให้คนมาช่วยจับงู ติดต่อไปหลายที่นะ สุดท้ายตอนสายเนี่ยเราก็ไปดูอีกทีหนึ่ง งูยังอยู่ใต้ถุนนะ แล้วเราก็เปิดดูในบ้านก็ไก่ทุกตัวก็ยังอยู่ ในสภาพที่ดีนะ
ร้องอะไรกันเนี่ยฮะรอแป๊บ เดี๋ยวตก
สุดท้ายเนี่ย งู มันเห็นคน แล้วมันก็ ระแวงเราเหมือนกัน มันจึงคายไก่ที่กินเข้าไปนะครับ คายออกมา แล้วก็หนีไป เราจึงนำ ซากศพน้องไก่เนี่ยไปฝัง สิ่งมีชีวิตก็รักชีวิตของตัวเองทั้งนั้นนะ เราก็รักเขา เราเลี้ยงเขา แล้วเราก็ไม่อยากให้เขาเป็นอันตราย
มันจะตกไปว่าไป
พยายาม ช่วยทุกวิถีทางเลยนะ
ออกไปทาง
ป้องกันทุกอย่าง นะครับ
ไม้นี้มันคงไม่หักหรอกปิดเลย
ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับงูนะ งูมันจะกลัวแสงสว่างนะครับ ถามมาจากผู้เชี่ยวชาญแหละ ถ้าเราเปิดไฟเนี่ย ก็จะช่วยป้องกันงูได้นะ